พาลูกกับภรรยาเข้าเมืองมาเที่ยวไอคอนสยามครับ นานๆจะได้มาสักทีลูกก็มีอาหารของลูกดูดนมจวบๆไป ทุกครั้งที่พาลูกมาห้างก็ต้องพาลูกขึ้นลิฟต์ตลอดนะ เพราะว่าเราขึ้นบันไดเลื่อนไม่ได้ เดินไปเดินมาเราก็หิวมาแวะกินราเมงกัน ราเมงก็คือก๋วยเตี๋ยวที่แต่งหน้าแบบแปลกๆเนาะ แล้วก็ราคาแพงมากเลยทุกคน ข้างในห้างก็โล่งโปร่งสบายนะครับ เข็นรถเข็นได้ง่ายๆเลย แล้วก็แสงไฟก็คือสว่างไสวสดใสมองอะไรก็เห็นชัดเจน ส่วนลูกน่ะเหรอหลับ แม่ก็มาดูเจ้าหญิงเจ้าชายดิสนีย์ของเขาไป แต่ละตัวน่ารักน่ารักสวยๆทั้งนั้นเลย ทีนี้ก็อยากได้ตุ๊กตามาให้ลูกนะ ก็เลยไปดูตรงตู้จับตุ๊กตา หลังจากนั้นเราก็เข็นรถลูกไปเดินทั่วห้างเลยนะครับ เพราะว่าเรามาเที่ยวห้างกันมาเดินดูไฟดูของดูแสงสีในห้างเนาะ ส่วนแม่น่ะเหรอ ดูเฟอร์นิเจอร์จ้า ดูกล่องจ้า แล้วก็มานั่งพักจ้า ลูกตื่นพอดีนะตรงนี้ ภารกิจวันนี้ก็คือจะหาตุ๊กตาสวยๆน่ารักน่ารักให้ลูกนะ หรือให้แม่ก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจ ก็ไปเดินดูร้านหลายๆร้านเลย ส่วนลูกก็นั่งรออยู่ในรถนะ เราก็เดินผ่านร้านรองเท้าเนี่ยก็ไปเลือกดูรองเท้า ระหว่างเดินเราเห็นป้ายว่าข้างบนน่ะมีนิทรรศการ เราก็เลยขึ้นมาดู โอ้โห เจอตัวการ์ตูนเยอะแยะมากมายเลย ทั้งแบบ2มิติ 3มิติเนี่ย มีไดโนเสาร์ มีสายรุ้ง มีก็อดซิลล่า มีม้าโพนี่เนี่ย เด็กๆน่าจะชอบนะ แต่ว่าลูกเราก็เหมือนเดิมนะครับ หลับ ตรงนี้ก็มีรวมศิลปะหลายๆอย่างนะครับ เนี่ยมีทั้งรูปวาด แล้วก็ถ่ายรูปอะไรต่างๆนานาได้เนี่ย เดินไปก็ดูสวยดี บางรูปเราก็ดูไม่ออกนะว่าคือรูปอะไร บางอย่างเราก็ไม่ค่อยเก็ตว่าคืออะไร หลายตัวเราก็ไม่ค่อยรู้จักนะ แต่ดูรวมๆไปก็น่ารักดีนะเนี่ย เสือมีเขี้ยวยังกับแวมไพร์เลย ตอนนี้ลูกก็ตื่นละ เดี๋ยวเราก็จะพาลูกไปเดินดูด้วยกันนะครับ ตรงนี้กว้างขวางมากนะครับ ไฮไลท์ของโซนนี้คาดว่าจะเป็นตัวม้าตัวนี้แหละ แล้วก็สายรุ้งของเขา เพราะว่าเดินไปไหนเนี่ยก็จะเจอแต่ ลักษณะของม้าทั้งนั้นเลย ทั้งรูป2มิติ 3มิติ รูปวาดที่ดูไม่ค่อยออกนะ เป็นแบบ abstract ใช่ไหมแล้วก็เดินไปผ่านสายรุ้งวิ่งเข้าไปในที่ต่างๆ จริงๆ ถ้าเกิดคนที่ดูการ์ตูนพวกนี้น่าจะชอบนะ เพราะว่าแบบมาครบมาจัดเต็มเลย มีทั้งแบบห้องที่เป็น มืดๆทึบๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีตัวการ์ตูนฉายลงมานะครับ สวยดูดีเลยทีเดียว จบจากโซนนี้ที่อยู่ที่ชั้นบนสุดนะครับ แล้วก็ลงมาชั้นล่างสุดโดยผ่านลิฟต์เหมือนเดิมนะ เพราะว่าไปไหนมาไหนก็ต้องใช้ลิฟต์นั่นแหละ ชั้นล่างสุดเนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้ก็เริ่มเป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ คนก็มาเยอะขึ้นแล้ว ก็เดินมาเจอรองเท้าเด็กน่ารักน่ารักเยอะแยะเลย แต่ลูกเรายังใส่ไม่ได้ เท้ายังเล็กอยู่ ตอนนี้ลูกงองแงแล้วฮะ เข็นรถเข็นไม่ได้ก็ต้องพาเดินออกไป เดินไปเดินมา เดินข้างนอกเนี่ยสูดอากาศบ้าง มาห้างวันนี้คือคุ้มมากเลยนะครับ มาตั้งแต่ช่วงสายๆเนี่ยแล้วก็กินข้าวกลางวันไป แล้วเราก็มาถึงช่วงเย็นๆเลย อีกฝั่งนึงก็มีร้านอาหารนะ เราก็ข้ามไปกินด้วย ก็คือห้างมันมีทั้งสองฝั่งเลย ทีนี้ด้านนอกเราก็เดินดูไฟไปอย่างเงี้ยโอ้สวยดีนะถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับลูกวันนี้เที่ยวห้างสนุกไหมครับไม่แน่ใจว่าลูกจะเข้าใจไหมหรือว่ามีความสุขกับการเที่ยวห้างไหมแต่ว่าดูเขาก็ไม่งองแงมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดูดนิ้วดูดของเล่นไปจนถึงทางกลับบ้านเลยแล้วเจอกันฮ่า